11,450 บาท ชุดปลาวังชายฝั่ง พร้อมกับสายญี่ปุ่นนะครับ คันลิโตะซีแบสตัวนี้ครับ สวยๆ รอกแวนฟอร์ด C 3000 HG สายวันนี้เลือกเป็น X b a s PE 1.5 ในความยาว 200 เมตร สายญี่ปุ่นนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันในงบ 11,450 บาท ปลาวังชายฝั่งตัวรอกเนี่ยน้ำจืดน้ำเค็มได้หมดเลยนะครับ ในรหัส C 3000 HG ถ้าเป็นน้ำจืดเนี่ยงานสวายบ่อเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เราเลือกใส่สายเป็นสาย PE ญี่ปุ่น เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะสวยงามแค่ไหนในเซตนี้ครับ เราใช้ตัววัดระยะสายในการดูนะครับว่าก่อเข้ารอกแวนฟอร์ดได้กี่เมตรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาชมไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวสาย X b a s ในซีรีส์นี้นะครับเป็นรุ่น Pentagram นะครับเป็นแบบ Multi Color นะครับสายตัวนี้พรีเมียมมากนะครับ เล็กลื่น อายุการใช้งานเนี่ยยาวนานนะครับสำหรับตัว Pentagram ในความยาว 200 เมตรนะครับ ซีรีส์นี้ ตอนนี้ก็ได้ที่ 172 เมตรแล้วนะครับ แล้วก็ spool ครับ เลี้ยงสายได้สวยนะครับสำหรับ Vanford C 3000 HG ตัวนี้ครับ น่าจะหมดหลอดพอดีนะครับสำหรับสาย PE 1.5 ในความยาว 200 เมตร X b a s Pentagram ครับ หมดหลอดแล้วครับ นี่ครับ 196 นะครับ แล้วเหลือเศษนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็เข้ารอกเลย นี่ครับ 198 นะครับ และนี่คือสายที่เรียงสวยๆครับ แวนฟอร์ด C 3000 HG งานปลาวังชายฝั่ง อาจจะยังขาดอีกนิดนึงนะครับ ขอบ spool แต่ก็สวยงามครับ Teenoi ก็บันทึกไว้เป็นข้อมูลให้กับน้าๆด้วยเลยนะครับ ในการเลือกใส่สาย PE ญี่ปุ่น ตัวนี้คือ X Base 1.5 200 เมตร กับรอกแวนฟอร์ด C 3000 HG ในเซตนี้ 11,450 บาทปลาวังชายฝั่ง สนใจสั่งซื้อทัก Teenoi ตกปลาได้เลยครับ